สวัสดีครับ ผมนุ Burn Points วันนี้จะมารีวิวเสนอ วิธี burn คะแนนของบัตร อิออน นะครับ เริ่มต้นด้วยการไปโหลดแอปก่อนนะครับสำหรับคนที่มีแอปแล้วก็อดใจรอสักครู่นะครับ ไปที่ Play Store นะครับ จากนั้นตรงช่องค้นหาครับ พิมพ์คำว่า อิออน เข้าไปนะครับ จากนั้นกดรูปแว่นขยายเลยครับ เมื่อเจอแอป อิออน แล้วกดติดตั้งได้เลยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ อิออน จะแอปจะทางทางแอปจะขออนุญาตสิทธิ์ในการเข้าใช้อุปกรณ์เรานะครับ เราก็ต้องอนุญาต เพราะถ้าไม่อนุญาตก็จะใช้แอปไม่ได้นะครับ มีอยู่สามรายการนะครับ หลังจากนั้นเมื่อเข้ามาที่แอปแล้ว ครั้งแรกสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็กดลงทะเบียนก่อนนะครับ ใส่หมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขบัตรสมาชิก อิออน หรือบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็หมายเบอร์มือถือนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นทางระบบจะส่งรหัส โอ ที พี มาให้นะครับ เราก็กรอกรหัส โอ ที พี เข้าไป กรอกรหัสเสร็จปุ๊บก็มาที่เงื่อนไขข้อตกลงนะครับ ก็ติ๊กตรงที่วงกลมนี้นะครับ จากนั้นก็กดยอมรับเงื่อนไขและข้อกำหนดนะครับ ตรงที่ลูกศรชี้เลยครับ เสร็จแล้วจะให้เราตั้งรหัสพินนะครับหก หกหลัก เราก็ตั้งไปเลย เอาที่ใช้งานเท่าที่จำได้นะครับ ทีนี้แอปก็จะถามว่าจะเข้าสู่ระบบด้วย Fingerprint หรือว่าคนที่มีสแกน สแกนม่านตาก็ ก็กดจะอนุญาตหรือว่าจะผ่านไปยกเลิกก็ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ เมื่อเข้ามาที่แอปแล้ว ก็จะมี ก็จะบอกว่ามีฟังก์ชันอะไรมั่งนะครับ เราก็กดผ่านผ่านไปหรือกด Start ได้เลยนะครับ กด Start ได้เลยนะครับ เอ่อ วันนี้ผมจะคุยเรื่องการเอาคะแนนมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงไปที่ Happy Reward เลยครับ เขาก็จะบอกว่าบัตรของเรามีคะแนน Happy Reward อยู่ทั้งหมดกี่คะแนนนะครับ หลังจากนั้นเลือกตรง Catalog ได้เลยครับ มันก็จะมีรายการหมวดหมู่ขึ้นมาให้เราเลือกนะครับ สำหรับคนที่อยากจะบริจาคก็เลือกตรงมูลนิธินี่นะครับ จะใช้คะแนน สามพันสองร้อย คะแนนต่อเท่ากับจะได้เงินบริจาค สองร้อย บาท ซึ่งผมมองว่ามันใช้เรทสูงไปนิดนึง เพราะปกติเราจะ สองพัน คะแนนเราจะถ้าไปแลกเป็นเครดิตเงินคืนหรือว่าไปซื้อของเนี่ยจะใช้ สองพัน คะแนนเท่ากับเงิน สองร้อย บาท แต่พอบริจาคเนี่ยมันใช้ สามพันสองร้อย คะแนน ซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ แต่ถ้าเผื่อใครอยากจะเลือกบริจาคก็ตามสะดวกครับ ข้อตอบหมวดต่อไปก็คือ Cashback เงินคืนเข้าบัญชีนะครับ เงินคืนเข้าบัญชี เนี่ยครับ เรทตามนี้เลยครับ สามพัน คะแนนเท่ากับ สามร้อย บาท สองพัน คะแนนเท่ากับ สองร้อย บาท ห้าพัน คะแนนเท่ากับ ห้าร้อย บาท ถ้าเผื่อเราอยากจะแลกมากกว่านี้เราก็กดเพิ่มตรงคำว่าจำนวนเข้าไปนะครับ แล้วก็กดแลกได้เลย หมวดต่อไปคือหมวดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ กดเข้าไปดูก็จะมีเครื่องฟอกอากาศ มีไฟติดผนัง เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดักยุง พัดลม กดเลือกเครื่องทำกาแฟ ตามสะดวกเลยนะครับ เลือกเอาตามที่ชอบครับ หมวดถัดไปคือหมวดของเล่น หมวดของเล่น ก็จะมีสะเบาลม กล่องเพลงมิกกี้เมาส์ บล็อกตัวต่อ หมวดถัดไปก็คือหมวดท่องเที่ยวนะครับ แต่หมวดท่องเที่ยวเข้าไปแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูที่ The One Card ครับ The One Card เนี่ยใช้คะแนน สองพัน คะแนน โอนไปที่ The One Card จะเหลือ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะครับ ซึ่งเรทก็จะเท่ากับเราใช้คะแนนของ อิออน เองไปซื้อของ เพราะว่า สองพัน คะแนนเท่ากับเงิน สองร้อย บาท แต่พอเราโอน สองพัน คะแนนไปที่ The One เหลือ หนึ่งพันหกร้อย คะแนน หกพัน หนึ่งพันหกร้อย คะแนนเนี่ย ถ้าไปใช้ที่แอปของ The One ก็จะตีเป็นเงินเท่ากับ สองร้อย บาทเท่ากัน ซึ่งโอนไปหรือไม่โอนเราก็สิทธิ์เท่าเดิมครับ แต่ว่าถ้าเผื่อคนที่อยากจะโอนคะแนนไปรวมอยู่ที่ The One Card แล้วใช้ที่ The One Card ก็ ก็ไม่เสียเปรียบอะไร แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ได้ส่วนลดอะไรเพิ่มนะครับ ไม่เหมือนกับของ Citibank ที่โอน โอนได้หนึ่งต่อหนึ่ง คือ สองพัน คะแนนโอนไปเป็นสอง สองพัน คะแนนเท่ากัน อันนั้น อันนั้นได้สิทธิพิเศษ เฉพาะบางบัตรครับที่จะได้สิทธิ์แบบนั้น แต่เรทส่วนใหญ่ก็คือ สองพัน คะแนน โอนไปเป็น หนึ่งพันหกร้อย คะแนน หลายๆบัตรก็จะเป็นสิทธิ์เรทนี้นะครับ ถ้าเราจะแลก สี่พัน คะแนน เราก็เพิ่มตรงจำนวนที่ผมชี้เลขหนึ่งนี่นะครับ ก็ใส่เป็นเลขสอง ก็จะเท่ากับ สี่พัน คะแนน โอนไปเป็น สามพันสองร้อย คะแนนนะครับ แล้วก็กดแลกสินค้าได้เลย ทีนี้เรามาดูการใช้คะแนน ใช้คะแนนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแลกเป็นคูปองอะไรนะครับ อ๋อ โทษที แลกเป็นคูปองเหมือนกันครับ อย่าง <coughs> แลกเป็น ส่วนลดของ Auntie Anne's นะครับ โทษครับ Auntie Anne's จะได้เรท แปดร้อย คะแนน ได้ Gift Voucher หนึ่งร้อย บาท หรือว่าที่ Starbucks แปดร้อย คะแนน ได้ Gift Voucher หนึ่งร้อย บาท อันนี้คุ้ม เพราะว่าเรทปกติจะเป็น หนึ่งพัน คะแนนได้ หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เขามีส่วนลดพิเศษให้ใช้แค่ แปดร้อย คะแนนได้ ได้ Gift Voucher หนึ่งร้อย บาท ซึ่งผมมองว่าอันนี้คุ้ม เข้าไปดูนะครับ ถ้ากดจะแลกสินค้าก็กดข้างล่างได้เลยนะครับ แลกสินค้า คูปองมีอายุแค่เดือนเดียวนะครับ หลังจากแลกนะครับ หรือว่าจะแลกเป็นไอศครีมที่แมคโดนัลล์นะครับ ซูกิชิก็ได้ Gift Voucher หนึ่งร้อย บาท อย่างที่ ซูกิชินะครับ ส่วนลดสูงสุดที่ผมวงกลมเนี่ย ส่วนลดสูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อหนึ่งใบเสร็จ เท่ากับว่าเราสามารถแลก Gift Voucher อย่างเงี้ย หนึ่งร้อย บาท ได้จำนวนถึง สิบ ใบ เพื่อที่จะเอามารวมในการใช้ ทานอาหารที่ร้านซูกิชินะครับ ถ้าถ้าอยากจะแลกก็กดแลกสินค้าได้เลยนะครับ อย่าง Gift Voucher ของ Barbecue Plaza Cold Stone หรือจะหมวดช้อปปิ้งก็จะเป็น e-คูปองของ Big C Central ซึ่งอันนี้ก็คือ หนึ่งพัน คะแนนแลก หนึ่งร้อย บาท ตามเรทเลยครับ เรทปกติ ห้าพัน คะแนนก็แลกได้เงิน ห้าร้อย บาท หรือใครที่มีบัตร อิออน เอ็ม Gen นะครับ สามารถ โอนคะแนน หนึ่งพัน คะแนน เพื่อที่จะไปเป็น จำนวนเงิน e-ticket ใน เอ็ม Gen ได้ หนึ่งร้อย บาท แต่สำหรับของผมอันนี้ไม่มีเขาก็เลยเขียนว่าเราไม่ไม่มีสิทธิ์ในในบัตรอันนี้นะครับ ถ้าใครมีก็ก็จะมี ข้างล่างจะเขียนว่า ร่วมรายการนะครับ อยากจะแลกจำนวนเท่าไหร่ก็ใส่จำนวนแล้วก็กดแลกสินค้าได้นะครับ แลกแล้วสามารถดูสิทธิ์ดูหนังได้เฉพาะ ที่นั่งปกติที่สอง ที่นั่งปกติแล้วก็ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ ทีนี้ พิเศษ หมวด e-คูปอง อย่าง e คูปองเนี่ยผมมีส่วนลดของ Shopee กับ Big C ซึ่งการจะได้ e คูปองตรงนี้มาเนี่ย เราจะต้องไปกดใน ในหน้าโปรโมชั่นของเขาก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันมันผ่านมาแล้ว แต่ว่าผมก็ได้มาแล้วเหมือนกันนะครับ โค้ดส่วนลด อย่างสำหรับใครที่มีโค้ดส่วนลดก็กด กดข้างล่างนะครับ กดเพื่อใช้ หลังจากนั้นเราก็จะได้เอ่อ กดเพื่อใช้เสร็จแล้วจะได้โค้ดส่วนลดมา แล้วเราก็เอาโค้ดตัวเนี้ยไป ไป ไปวางที่แอป Shopee นะครับ ตรงช่องโค้ดส่วนลด มันก็จะได้เป็นคูปองส่วนลด เจ็ดร้อย บาท ทีนี้จะได้คูปองแบบนี้มาได้ยังไงก็คือเราไปที่ช่วงคำโปรโมชั่นนะครับ แล้วก็กดดูทั้งหมด แล้วเราก็เลื่อนไปดูเนี่ยครับ อย่างอย่างอันเนี้ยจะมี อิออน Mid Year Big Bonus นะครับ ส่วนรับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามหมื่น บาท ซึ่งถ้าเผื่ออยากอยากจะใช้ก็คือกดลงทะเบียนได้เลยครับ เงื่อนไขก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ห้าหมื่น บาทถึง เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับเครดิตเงินคืน สามร้อย บาท ถ้า หนึ่งแสน บาท ยอดใช้จ่ายนะครับ หนึ่งแสน บาทถึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็จะได้รับเครดิตเงินคืน แปดร้อย บาท เรทก็ตามนี้ครับ สำหรับใครที่ใช้จ่ายเยอะๆต่องวดนะครับ เขาก็จะมีบอกวันที่สิ้นสุดรายการวันที่เริ่มรายการ อันนี้จะหมดหมดประมาณสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับหลังจากนั้น <coughs> สำหรับคนที่ยังไม่มีบัตรเครดิต อิออน แล้วอยากจะสมัคร ช่องทางที่ผมแนะนำก็คือสมัครผ่าน ผ่านทางช่องทางออนไลน์เนี่ยครับ จะไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีตลอดตลอดอายุเลยครับ แต่ถ้าเราไปสมัครที่ช็อปหรือที่อื่นๆเนี่ย จะมีค่าธรรมเนียมรายปี ซึ่งเราต้องมาคอยนั่งนั่งเว็บ มันยุ่งยากเสียเวลาครับ สมัครทางออนไลน์เนี่ย แล้วเดี๋ยวส่งเอกสารทางออนไลน์ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาเองนะครับ เพื่อรับเอกสารบางบางอย่างนะครับ กดสมัครเลย แล้วก็กดตรงที่ส่วนลูกค้าใหม่นะครับ สมัครบัตรออนไลน์นะครับ ก็แค่นี้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีสมัครบัตรใหม่ก็จะมีโปรโมชั่น ก็จะมีคูปองส่วนลดของ Lazada นะครับ ก็ถ้าเราสมัครบัตรเสร็จเรียบร้อย เราก็มาติ๊กตรงนี้ครับ มาเลือกที่หน้านี้เสร็จแล้วเราก็กดลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บ ก็กรอกเลขบัตรเครดิต เข้าไป จากนั้นระบบก็จะมีกรอกเลขบัตรเครดิต มีอีเมลนะครับ แล้วเราก็กดยืนยัน ก็จะมี เอ่อ อีเมลแจ้งเตือนกลับมาว่าเราสมัครสิทธิ์เนี้ยเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราใช้ใช้บัตรตามเงื่อนไขของเขาเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้คูปอง คูปองส่วนลด Lazada หนึ่งพัน บาทเข้ามาตรงที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่ครับ มันจะเข้ามาอยู่ตรงนี้ฮะ e คูปองนะครับ ก็จะมันก็จะขึ้นมาโชว์อยู่อย่างตรงนี้ว่าจะได้โค้ดส่วนลดหนึ่ง หนึ่งพัน บาทจาก Lazada นะครับ ซึ่งสิทธิ์พวกนี้เราต้องคอยคอยเข้าไปดูของทาง อิออน นะครับ ว่าเขามีโปรโมชั่นพวกนี้เขาก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนช่วยแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณ แล้วก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ